สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเซรั่มไฮยาลูโรนิกนะคะ เป็นครีมบำรุงผิวหน้า เนื้อบางเบา แล้วก็ซึมได้ดีค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ เราจะสังเกตเห็นผิวหน้าจะมีความฉ่ำน้ำมากขึ้นนะคะ มาแกะซองกันเลยนะคะ ทางร้านจะจัดเป็นชุดให้แบบนี้เลย มีวิธีทำนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมเราจะเรียกว่าวัตถุดิบเนาะ วัตถุดิบในการทำในชุดนี้ก็จะมีอยู่ 6 อย่างนะคะ เราจะเรียงลำดับให้ ติดสติกเกอร์ติดไว้ที่ขวดให้เลย A B C D E F เนี่ยค่ะ เราก็จะทำเรียงตามลำดับเลยจะได้ไม่ผิดพลาดเนาะ อัน F ตัวนี้เป็นวิตามินซีค่ะ ส่วนผสมอื่นๆก็จะมีคุณสมบัติในการขึ้นเนื้อครีมนะคะ วิตามินซีก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ตัว C ตัว D สารกันเสียก็จะมีผสมอยู่ใน ของส่วนของวัตถุดิบแล้วนะคะ ส่วนสารกันเสียนี่จะเป็นสารกันเสียสำหรับผิวกายนะคะ จะไม่มี ผลเสียต่อผิวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องกลัว เราคัดเลือกเอาตัวที่อ่อนที่สุดที่เขาใช้กับ พวกเวชสำอางค่ะ เวชสำอางหมายถึง เครื่องสำอางที่ผลิตโดย ทางการแพทย์เนาะ มีการควบคุมค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีทำค่ะ ก็จะระบุว่าใน ชุดของเซรั่มเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรนะคะ ตอนนี้เตรียมภาชนะ ขอให้เป็นสแตนเลสนะคะ เพื่อที่จะ ดูแลเรื่องความสะอาดได้ดี อันดับแรกเรา จะตวงน้ำกันก่อนนะคะ ตวงน้ำ 35 ซีซี สำหรับละลายวิตามินซี เป็นส่วนผสมที่ยังเป็นผงอยู่นะคะ เราก็จะต้องทำการละลายก่อน ตัดซองค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปน้ำที่ตวงไว้แล้ว 35 ซีซี คนให้ละลายจนหมดนะคะ เมื่อละลายแล้วเราก็จะได้น้ำใสๆนะคะ ไม่มีตะกอน สีจะออกสี เหลืองอ่อนๆนะคะ สำหรับน้ำวิตามินซี เมื่อคนเสร็จแล้วก็จะพักไว้ จากนั้น เราจะมาเตรียมอีกส่วนผสมหนึ่งนะคะ ใช้น้ำ 250 ซีซี ในวิธีทำจะบอกว่าใช้น้ำ 250 ซีซี ผสมกับส่วนผสมที่เรียกว่า D ค่ะ ตัว D ตัวนี้จะเป็นสารสกัดไฮยาลูโรนิกค่ะ ก่อนที่จะนำไปขึ้นเนื้อครีมนะคะ เราจะเอามาผสมน้ำก่อน น้ำที่ใช้นะคะ ขอเป็นน้ำสุกนะคะ น้ำต้มสุกแล้ว ที่เย็นแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำร้อน สูตรเซรั่มนี้เราจะกวนแบบเรียกว่ากวนเย็นค่ะ ไม่ต้องเอาไปต้ม กวนเย็นก็จะง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแห้งหรือมันจะไหม้ตัวสารสกัดก็ค่อนข้างจะหนืดนะคะ เทออกมาแล้วเราสามารถ เอาน้ำเนี่ยเทกลับเข้าไปเขย่าในขวดออกมาอีกนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมได้ตามสัดส่วนที่เราจัดไว้นะคะ การที่มันติดค้างอยู่ในขวดเยอะๆเนี่ย สัดส่วนมันก็จะเพี้ยนไป นี่ค่ะ เอาน้ำที่ในเหยือกนั่นแหละค่ะ เทกลับเข้าไปเขย่าเขย่าแล้วค่อยเทออกมาใหม่หลังจากที่ละลายส่วนผสมเตรียมไว้แล้วนะคะ ทั้งสองอย่าง ตอนนี้มาเริ่มใช้ภาชนะสแตนเลสเลยนะคะ เริ่มจากการที่เอาส่วนผสมวัตถุดิบที่เรียกว่า A B และ C ใส่รวมกันลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้ใส่ A ไปแล้ว นี่ B นะคะส่วนผสมต่อไปคือ C ค่ะ C นี่จะมีความค่อนข้างหนืดหน่อยนะคะ อาจจะต้องเอาช้อนลงไปตักขึ้นมา นะคะ ต้องใช้ช้อนช่วยละ มันเทไม่ออกนะคะ 3 อย่างลงไปแล้ว ทีนี้กวนให้เข้ากันเลยค่ะ เวลาตีครีมนะคะ แนะนำให้ใช้ตะกร้อ เป็นตะกร้อมือก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟฟ้า ตะกร้อมือที่สำหรับตีแป้งทำขนมนะคะ มันจะเข้ากันได้ดียิ่งขึ้น กวนจนกว่ามันจะเข้ากันดีนะคะ ดูเนื้อสัมผัสว่าไม่มีการแยกชั้น ไม่มีการตกตะกอน ไม่เป็นเม็ด ก็ถือว่าเข้ากัน หลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เอาส่วนผสมที่ละลายวัตถุดิบดีลงไปนะคะ พอใส่เข้าไปนิดนึงก็จะเห็นความแตกต่างแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มกวนออกมาเป็นแป้งแล้วค่ะ มีความเหนียวเป็นสีขาวแล้วค่ะ จากที่ใสๆอยู่
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่บอกเลย
ใส่จนหมดเลยนะคะ กวนจนขึ้นเป็นเนื้อครีมเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ กวนไปเรื่อยๆ ก็จะขึ้นเป็นเนื้อครีม กวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ กวนจนกว่าจะเข้ากันดีนะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาวแล้วค่ะ จากนั้นก็เติมวัตถุดิบตัวต่อไปนะคะ ตัววัตถุดิบที่ชื่อ E ค่ะ เราจะใช้ชื่อย่อนะคะ จะได้ง่ายต่อการหยิบส่วนผสม ใส่จนหมดเลยค่ะ พอใส่จนหมดแล้วก็ทำการตีให้เข้ากันเลย กวนให้เข้ากันเลยค่ะ ครีมบำรุงตัวนี้ที่เราตั้งชื่อเป็นเซรั่มเพราะว่าเนื้อครีมจะมีความบางเบานะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย ซึ่งเป็นคุณสมบัติของเซรั่มค่ะ เซรั่มจะซึมซาบไว ไม่เหนียวเหนอะหนะ เนื้อครีมบางเบานะคะ มันก็เลยถูกตั้งชื่อใหม่ ตอนนี้ใส่วิตามินซีค่ะ ที่ละลายน้ำไว้แล้ว ก็กวนต่อค่ะ กวนให้เข้ากัน จะเห็นว่าการทำเซรั่มบำรุงผิวนี้ไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำเองได้เพียงแต่ ติดต่อเรามานะคะ เราก็จะมีชุดวัตถุดิบนี้จัดไว้ให้ตามคลิปเลยค่ะ แล้วก็ ลูกค้าสามารถทำตามคลิป ทำตามวิธีทำที่เราใส่ให้ไป ได้อย่างง่ายดายนะคะ ยิ่งกวนนานมันก็จะยิ่งเนียนยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมของเรา เนียนแล้วก็สีขาวมาก น่าใช้ไหมคะ
ไก่กรอบไก่กรอบ
นี่น่าใช้ที่สุดเลยค่ะ
ของอะไร
ตอนนี้ก็มาบรรจุลงขวดนะคะ ลงกระปุก ถ้าทำใช้เองเราก็หากระปุกครีม ที่หมดแล้วนะคะ ไปล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง แล้วก็นำมาบรรจุได้เลย แต่ถ้าจะทำขายทางร้านเราก็มีบรรจุภัณฑ์ขายด้วยนะคะ
ไม่มีกระดาษ
สามารถติดต่อสอบถามได้
จริงๆด้วย
การบรรจุมือก็จะใช้ไม้พายเนี่ยแหละค่ะ ไม้พายเล็กๆปาดเข้าไปในกระปุกนะคะ แต่ถ้าต้องการปริมาณการผลิตที่มากขึ้นอาจจะต้องใช้เครื่องนะคะ เครื่องสมัยนี้ก็มีเป็นแบบทั้งอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัตินะคะ
พี่ตีทำออกมาก่อน พี่ก็งงว่าพี่ไม่สั่งครีมมาได้ไง
ถ้ากึ่งอัตโนมัติก็ราคาก็จะย่อมเยาวกว่า
สูตรมะกรูด ซักผ้าสูตรขจัด
ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้อง พักไว้หรือว่าค้างคืนอะไรไม่ต้องเลยใช้ได้เลย นี่ค่ะ ผิวสัมผัสจะเรียบเนียนมากเลยนะคะ แล้วก็ผิวก็จะฉ่ำวาว
อะไรครับ
แป๊บเดียวก็ซึมแล้วค่ะ
ครับผม
ปกป้องผิวได้ดีนะคะ เหมือนฟิล์มบางๆที่ปิดผิวเราไว้ เห็นแสงสะท้อนที่มือนะคะ ฟิล์มบางๆจะปิดไว้ 1 ชุดทำได้ 500 กรัมค่ะ ใส่กระปุกไว้ใช้ได้เยอะเลยนะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นก็จะยืดอายุ แล้วก็คุณภาพคงคุณภาพที่ดี เนื้อครีมของเรานี่เทก็ไม่หกนะคะ เหมือนยี่ห้ออะไรนะที่โฆษณาในทีวี เนื้อครีมบางเบาแต่ไม่หกค่ะ